ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงงานตามความถนัดนะคะ กิจกรรมที่ถนัดแล้วก็สนใจจะเป็นการถ่ายคลิปตัวเองนะคะจำลองการเป็นยูทูบเบอร์การถ่ายคอนเทนต์ต่างๆใน TikTok ลักษณะจะเป็นการถ่ายคลิปตนเองหรือสิ่งต่างๆ ผ่านกล้องทำอะไรบ้างนะคะ จะมีเต้นลิปซิงค์ลงใน TikTok แล้วก็จะมีอัดคลิปตัวเองรีวิว อาหารขนมหรือว่าพูดสิ่งต่างๆค่ะ ความสามารถแล้วก็ทักษะนะคะ มีความกล้าแสดงออกมั่นใจในตัวเองเวลาถ่าย TikTok เชื่อมโยงกับอาชีพนะคะ จะเป็นอาชีพอินฟลูเอนเซอร์ อินฟลูเอนเซอร์คืออะไร อินฟลูเอนเซอร์คือบุคคลที่มีผู้ติดตามบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย เช่น Facebook Instagram TikTok หรือว่า YouTube เป็นจำนวนมาก
Gets kick.
หน้าที่ของอินฟลูเอนเซอร์คือ รีวิวสินค้าหรือบริการ แนะนำสินค้าหรือบริการให้ผู้ติดตามได้รู้จักและใช้ตามตนเอง หรือเชื่อตามที่ตนเองแนะนำ คุณสมบัติของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์มีความน่าเชื่อถือ มีความรอบรู้ในการพูด มีทักษะการพูดที่ดี มีความเข้าใจผู้ฟังหรือว่าชาวเน็ต ไม่มีเรื่องเสียหายหาย แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่สังคมค่ะ อินฟลูเอนเซอร์จะมีอยู่ สอง ประเภท หนึ่ง แบ่งตามผู้ติดตาม Nano Influencer ผู้ติดตามตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น คน รายได้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบสี่ ถึง สามพันหนึ่งร้อย บาทต่อโพสต์ Micro Influencer ผู้ติดตามตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน คน รายได้อยู่ที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อโพสต์ Mid Tier Influencer ผู้ติดตามตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน คน รายได้ประมาณ สี่พันสองร้อย ถึง สี่หมื่นสองพัน บาทต่อโพสต์ Macro Influencer Key Opinion Leaders ผู้ติดตามตั้งแต่ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งล้านคน รายได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ถึง สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทต่อโพสต์ Mega Influencer Celebrity Mass Publisher ผู้ติดตาม หนึ่งล้านคนขึ้นไป รายได้อยู่ที่ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาทขึ้นไปค่ะ ประเภทที่สองนะคะ จะแบ่งตามประเภทของคอนเทนต์ บล็อกเกอร์จะสร้างคอนเทนต์ผ่านบทความ ยูทูบเบอร์สร้างคอนเทนต์ผ่านวิดีโอลงบนแพลตฟอร์ม YouTube Podcaster สร้างคอนเทนต์ผ่านเสียง Instagrammer สร้างคอนเทนต์ผ่านบทความ วิดีโอ หรือคลิปเสียงลงบนแพลตฟอร์ม Instagram สายที่ต้องเรียนนะคะ หลักๆก็คือ คณะนิเทศศาสตร์ สาขาวารสารศาสตร์ สาขาการภาพยนตร์และภาพนิ่ง สาขาโฆษณา คณะอักษรศาสตร์ คณะวิทยาการคอมพิวเตอร์ สาขากราฟิกดีไซน์ สาขาดิจิทัลอาร์ตและมัลติมีเดีย คณะบริหาร สาขาการตลาดดิจิทัล สถานที่ทำงานนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นในโซเชียลมีเดีย แพลตฟอร์มต่างๆ หรือบางทีอาจจะเป็นการถ่ายงานนอกสถานที่หรือถ่ายในสตูดิโอ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับงานตามความถนัด ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ